บทขอขมาคำพูดที่เคยกล่าว ท่องสวดประจำสิ่งดีๆจะเกิดผล สวัสดีครับท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน วันนี้มาพบกับช่องมหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟังคลิปนี้กันด้วยนะครับ ในเรื่องราวของชีวิตที่เกิดขึ้นนั้น มีหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาในทุกวันของช่วงเวลาของชีวิต เรื่องราวที่เราตั้งใจให้มันเกิดขึ้น หรือในบางเรื่องที่เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นมาเองทำให้เราได้เจอกับปัญหา รวมทั้งอุปสรรคต่างๆ ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญในชีวิตที่จะทำให้ตัวเรานั้นได้ก้าวผ่านปัญหา รวมถึงเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไปได้ คนโบราณนั้นจะมีคำพูดกันว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญ แต่เป็นเรื่องที่เราจะต้องพบเจอปัญหาต่างๆที่จะเข้ามา ล้วนมาจากกรรมเก่าที่ตัวเรานั้นได้ก่อขึ้นมาเอง สิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้น เราอาจจะเคยทำมากับเขามาก่อน จึงเกิดเป็นผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเรา สิ่งที่เป็นประโยชน์ที่นำมาให้ทุกท่านในวันนี้ เป็นวิธีการหยุดกรรม ด้วยบทขอขมากรรม คำพูดที่เราเคยกล่าวเอาไว้ คำสาปแช่งที่เราเคยพูดเอาไว้นั้น รวมถึงการกระทำผิดๆที่เราเคยได้ทำเอาไว้นั้น ให้ท่องบทขอขมากรรมนี้ สวดแล้วจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้ ท่องบทสวดนี้ ตั้งนะโมสามจบ แล้วสวดท่องพระคาถาบทนี้ อุกาสะอัจจโย โนพันเต อัจจะขมา ยะถาพาเล ยะถามูเห ยะถาอากุสเล เยมะ ยังกะรัมหา เอวังพันเต อัจจโยโน ปฏิคันหทะอายติง สังวเรยามะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานในการขอขมากรรมนี้ ที่ตัวข้าพเจ้าได้กระทำความผิดเอาไว้ การกระทำผิดพูดผิดผิดด้วยกายวาจาใจ เคยลบหลู่สิ่งต่างๆ บิดามารดาครูบาอาจารย์ รวมถึงท่านผู้มีพระคุณในทุกท่าน วิบากกรรมอันใดเรื่องใดที่ตัวข้าพเจ้าได้เคยติดสินบนเอาไว้ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อเทพทั้งหลาย ด้วยความตั้งใจก็ดี และด้วยความไม่ตั้งใจก็ดี ทำในอดีตชาติร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติจะนับประมาณไม่ได้แม้แต่ในปัจจุบันนี้ การกระทำทั้งหลายทั้งปวง ด้วยกายวาจาใจขอให้ท่านทุกรูปทุกนามทุกเทพทุกภพ ได้โปรดอโหสิกรรมให้ตัวข้าพเจ้าให้เป็นอภัยทาน ให้ขาดจากกันในชาตินี้เพื่อที่จะไม่ได้ติดค้างในภพหน้าชาติหน้าต่อไป ข้าพเจ้าจักสำรวมระวังไม่ขอติดสินบนต่อไป จะอธิษฐานขอพรเพียงอย่างเดียวลูกขอกราบอาราธนาและอัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์พระโพธิสัตว์บิดามารดาครูบาอาจารย์ทั้งถวยเทพทั้งหลาย16ชั้นฟ้า15ชั้นดินได้โปรดลงมาเป็นสักขีพยานให้ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลขอถอนคำอธิษฐานที่ผิดและคำสาปแช่งทุกชนิดด้วยจิตริษยาอาฆาตพยาบาทด้วยความโลภโกรธหลงเบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายวาจาใจมีอวิชชาตัณหาอุปาทานมานะทิฏฐิกิเลส1,500ตัณหา108โดยรู้เท่าไม่ถึงการชอบอธิษฐานในสิ่งผิดๆและแช่งด้วยความหลงผิดข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้ อิมังสัจจวาจังมิจฉาทิฏฐิอธิฐานังปัจจุทรามิทุติยัมปิอิมังสัจจวาจังมิจฉาทิฏฐิอธิฐานังปัจจุทรามิตติยัมปิอิมังสัจจวาจังมิจฉาทิฏฐิอธิฐานังปัจจุทรามิมันสวดท่องเป็นประจำจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นดีขึ้นเรื่อยๆจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาจิตใจของคุณจะเบาสบายได้มากขึ้นตื่นเช้าทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่เราได้ตั้งใจทำในครั้งนี้ได้ส่งผลบุญที่ดีให้กับตัวเราให้กับเทวดารอบตัวเราเจ้ากรรมนายเวรบุคคลที่เราตั้งใจทำบุญไปให้ได้มารับผลบุญในครั้งนี้แล้วพูดกล่าวคำว่าอโหสิกรรมต่อกันและกันจะได้ไม่มีอะไรติดค้างกันในชาตินี้รวมถึงชาติหน้ากราบสาธุ ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณที่เข้ามากดติดตามรับฟังกับช่องมหาชาญชาแนลนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมหาชาญชาแนลด้วยนะครับสุดท้ายนี้มหาชาญก็ขอคุณอำนาจพระศรีรัตนตรัยตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญบารมีคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายจงมาอำนวยอวยพรให้กับท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้มหาชาญต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ